ในกระเป๋ามึงแคปก่อนแล้วค่อยไปจ่ายตังค์จบ
6 กิโล 7 ค่ะ
มึงวิธีการง่ายๆมึงแคปก่อนแคปเสร็จแล้วมึงนั่งคิด
เออ
คิดเสร็จแล้วมึงตัดสินใจมึงจะซื้อมึงค่อยไปทักในบ้านเขียวโอเคนะไม่ใช่ทักก่อนแล้วมึงค่อยมาตัดสินใจทีหลังแล้วค่อย
เออ
อยากให้อาจารย์อยู่
ยกเลิกไอ้สันดาน
เออเอา เออเออ
1443มึงไม่ต้องคิดเยอะแคปหน้าหลังคาเขียวคิดซะว่าซื้อพระเครื่องวันเนี้ยซื้อเครื่องรางของขลังจบเลย
ว้าย
มึงไม่ต้องตัดสินใจเยอะซื้ออย่างเดียว
5 กิโล 2ค่ะ
5 กิโล 2
1 5 5 5
155 5 กิโล 2 155แคปแล้วไปบ้านเขียวเลยเร็ว เร็วเร็ว
5 กิโล 6ค่ะ
5 กิโล 6
อาจารย์อยู่จันทร์สัก3 วันได้ไหม
ค่ะ
5 กิโลครึ่ง
เออ
1639ค่ะ
1639 5 กิโล
อาจารย์มีคนยกเลิกค่ะ
มีคนยกเลิกไอ้สันขวาน ซื้อแล้วยกเลิก
อาจารย์ด่าหน่อยเวลามีคนยกเลิกด่าหน่อยด่าให้หนูหน่อย
มึงเป็นโรคอะไรเดี๋ยวแล้วมึงจะแคปมาจ่ายตังค์นำหาอะไร
เออ
ตาหลังมึงจ่ายก่อนแล้วค่อยยกเลิก
เออ
กูจะได้ไม่ต้องสนใจมึง
6 กิโล 7ค่ะ
ตอนนี้ยกเลิกเยอะไหม
1
เวลาทักมาถ้ามึงไม่ต้องการซื้อมึงก็ไม่ต้องซื้อไม่ต้องสารแหน่เข้ามาวุ่นวายกับชาวบ้านเขาเสียเวลากูขายกูเหนื่อย สันดาน
2ค่ะ
5 กิโล 2
1555ค่ะ
1เลยแล้วไปบ้านเขียวตัดสินใจเร็วๆไม่ต้องคิดเยอะคิดมากไป ซื้อเลยใครมีกำลังซื้อซื้อใครไม่มีกำลังไม่ต้องสารแหน่มาซื้อนะ
7 กิโลค่ะ
7 กิโล 7 กิโลเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน นี่กูจะบอกให้เวลาซื้อทุเรียนเนี่ยนะมึงไม่ต้องคิดเยอะ
ค่ะ
วิธีการคือมึงตัดสินใจมึงเห็นปุ๊บมึงแคปเลยเพราะมันจะเร็วมาก
อืม เออ
เวลามันเร็วเนี่ยมึงมัวแต่ตัดสินใจอยู่ไม่ต้องแตะไม่ต้องแดกมึงจะไม่ได้แดกละทีเนี้ย แนะนำของเขาดีของโอเคของเขาโอเคหมดมึงตัดสินใจซื้อวันนี้เดี๋ยวนี้แล้วมึงก็เอาไปแดกจบแล้วของมันเป็นทุเรียนอะไรนะ
เป็นทุเรียนหมอนทองเกรดส่งออกค่ะ
เกส่งออกแล้วอะไรมันต้องรอกี่วันอะไรนะ
3 ถึง 4 วันแต่ว่าทุกกล่องจะมีคำแนะนำติดให้ละเอียดหน้ากล่องเลยค่ะอาจารย์ให้ทำตามคำแนะนำ
มันไม่ค่อยทำหรอกอีพวกเนี้ยสันดานฟังแล้วตั้งใจมันจะอยู่ประมาณ
นั่นแหละ
2-3 วันเวลามันไปถึงบ้านมึงเนี่ยมันจะแดกได้พอดีแต่ถ้ายังไม่พอดีก็เก็บไว้จนกว่ามันพอดีแล้วมึงก็ปอกออกมาแดกโอเคนะ
ค่ะเราจะมีวิธีการเช็คเนื้อให้
เขามีวิธีการเช็คเนื้อให้หัดอ่านซะบ้าง
แปะให้ทุกกล่อง
ทุกกล่องมีหมดเพราะฉะนั้นวิธีการกูพูดปุ๊บมึงแคปเลยพอเวลาบอกให้แคปปุ๊บมึงรีบแคปหน้าจอแคปหน้าจอเสร็จปุ๊บเอาไปสั่งซื้อในหลังคาเขียวตามที่เขาบอกไว้ให้นี่นะอย่าช้านะมึงมันเร็วมาก
ค่ะ
7 กิโลค่ะ
7 กิโล 7 กิโล
2059ค่ะ
2059 7 กิโล2059แคปไปบ้านเขียวเข้าใจไหมเร็วๆอย่าช้านะมึง
6 กิโล 1ค่ะ
6 กิโล 1 6 กิโล
ฉันชอบอาจารย์เบียร์มาก
1
น่ารัก
อะไรเยอะมึงตัดสินใจมึงแคปไม่ต้องสนใจเงินในกระเป๋ามึงแคปก่อนแล้วค่อยไปจ่ายตังค์จบ
6 กิโล 7 ค่ะ
มึงวิธีการง่ายๆมึงแคปก่อนแคปเสร็จแล้วมึงนั่งคิด
เออ
คิดเสร็จแล้วมึงตัดสินใจมึงจะซื้อมึงค่อยไปทักในบ้านเขียวโอเคนะไม่ใช่ทักก่อนแล้วมึงค่อยมาตัดสินใจทีหลังแล้วค่อยยกเลิกไอ้สันดาน
เออ เออ เอา
7
เออเออ
1443มึงไม่ต้องคิดเยอะแคปน่ะหลังคาเขียวคิดซะว่าซื้อพระเครื่องวันเนี้ยซื้อเครื่องรางของขลังจบเลย
ว้าย
มึงไม่ต้องตัดสินใจเยอะซื้ออย่างเดียว
เออ
5 กิโล2ค่ะ
เออ
5 กิโล2
1 5 5 5
155 5 กิโล2 155แคปแล้วไปบ้านเขียวเลยเร็ว เร็วเร็ว
5 กิโล6ค่ะ
5 กิโล6
อาจารย์อยู่จันทร์สัก3 วันได้ไหม
ครึ่งค่ะ
5 กิโลครึ่ง
เออ
1639ค่ะ
1639 5 กิโล
อาจารย์มีคนยกเลิกค่ะ
มีคนยกเลิกไอ้สันขวาน ซื้อแล้วยกเลิก
อาจารย์ด่าหน่อยเวลามีคนยกเลิกด่าหน่อยด่าให้หนูหน่อย
มึงเป็นโรคอะไรเดี๋ยวแล้วมึงจะแคปมาจ่ายตังค์ทำหาอะไร
เออ
ตาหลังมึงจ่ายก่อนแล้วค่อยยกเลิก
เออ
กูจะได้ไม่ต้องสนใจมึง
6 กิโล 7ค่ะ
ตอนนี้ยกเลิกเยอะไหม
1
เวลาทักมาถ้ามึงไม่ต้องการซื้อมึงก็ไม่ต้องซื้อไม่ต้องสารแหน่เข้ามาวุ่นวายกับชาวบ้านเขาเสียเวลากูขายกูเหนื่อย สันดาน
2ค่ะ
5 กิโล2
1555ค่ะ
หนึ่งเลยแล้วไปบ้านเขียวตัดสินใจเร็วๆไม่ต้องคิดเยอะคิดมากไปซื้อเลยใครมีกำลังซื้อซื้อใครไม่มีกำลังไม่ต้องสารแหน่มาซื้อนะ
7 กิโลค่ะ
7 กิโล7 กิโลเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน นี่กูจะบอกให้เวลาซื้อทุเรียนเนี่ยนะมึงไม่ต้องคิดเยอะ
ค่ะ
วิธีการคือมึงตัดสินใจมึงเห็นปุ๊บมึงแคปเลยเพราะมันจะเร็วมาก
อืม เออ
เวลามันเร็วเนี่ยมึงมัวแต่ตัดสินใจอยู่ไม่ต้องแตะไม่ต้องแดกมึงจะไม่ได้แดกอะไรทีเนี้ย แนะนำของเขาดีของโอเคของเขาโอเคหมดมึงตัดสินใจซื้อวันนี้เดี๋ยวนี้แล้วมึงก็เอาไปแดกจบแล้วของมันเป็นทุเรียนอะไรนะ
เป็นทุเรียนหมอนทองเกรดส่งออกค่ะ
เกส่งออกแล้วอะไรมันต้องรอกี่วันอะไรนะ
3 ถึง 4 วันแต่ว่าทุกกล่องจะมีคำแนะนำติดให้ละเอียดหน้ากล่องเลยค่ะอาจารย์ให้ทำตามคำแนะนำ
มันไม่ค่อยทำหรอกอีพวกเนี้ยสันดานฟังแล้วตั้งใจมันจะอยู่ประมาณ
นั่นแหละ
2-3 วันเวลามันไปถึงบ้านมึงเนี่ยมันจะแดกได้พอดีแต่ถ้ายังไม่พอดีก็เก็บไว้จนกว่ามันพอดีแล้วมึงก็ปอกออกมาแดกโอเคนะ
ค่ะเราจะมีวิธีการเช็คเนื้อให้
เขามีวิธีการเช็คเนื้อให้หัดอ่านซะบ้าง
แปะให้ทุกกล่อง
ทุกกล่องมีหมดเพราะฉะนั้นวิธีการกูพูดปุ๊บมึงแคปเลยพอเวลาบอกให้แคปปุ๊บมึงรีบแคปหน้าจอแคปหน้าจอเสร็จปุ๊บเอาไปสั่งซื้อในหลังคาเขียวตามที่เขาบอกไว้ให้นี่นะอย่าช้านะมึงมันเร็วมาก
ค่ะ
7 กิโลค่ะ
7 กิโล7 กิโล
2059ค่ะ
2059 7 กิโล2059แคปไปบ้านเขียวเข้าใจไหมเร็วๆอย่าช้านะมึง
6 กิโล 1ค่ะ
6 กิโล 1 6 กิโล1
ฉันชอบอาจารย์เบียร์มาก
เยี่ยมมาก
ลมมาถึงเยอะเลย
ถ้ายิ่งตัดมันจะยิ่งแตกครับมะขาม
ทุเรียนหรือเปล่าได้แล้วครับได้แล้วค่ะอาจารย์
เอาได้เหรอ
ได้แล้วค่ะ
ได้ตอนไหนวะไม่มีใครบอก
อ้าวเมื่อกี้คุยกันหนูบอกว่าอาจารย์ไม่ต้องส่งคืนนะฝากไว้บ้านอาจารย์เลยเอาไว้เลี้ยงคนไปทำบุญ
ฉันก็รออยู่ว่าอะไรวะ
น่ารัก
อันนี้อาจารย์นะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ
มากเลยอนุโมทนาขอบคุณมากเลยคุณแพรรี่อนุโมทนาขอบคุณทุกคนนะขอบคุณฟอร์ดด้วยนะอนุโมทนาด้วยนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่หมีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยเดินทางปลอดภัยทุกคนนะ
ขอบคุณค่ะ
นึกว่าอาจารย์ใช่ไหม
ไปเลยอาจารย์ฝากด้วยค่ะเอาเลยไปเลยนั่งตรงนี้ไป
เอาเลยครับอาจารย์เอาเลยเอาเลยเอาเลยไปเลย
นั่งตรงนี้ไป
ไม่รักหน่อยเหรอ
นี่ต้องนั่งบอกคู่กันนะผมว่านะ
สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะไว้แม่มาเยี่ยมหนูอีกนะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยทุกท่านเลยค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับอาหาร
คุณแพรสวยมาก
ไม่ใช่
คุณแพร
ใช่ เนี่ยนะตัดออกไปกิ่งตรงนั้นนะแต่ก่อนมีกิ่งตรงเนี้ยล่มมาถึงเนี้ยเลย
ถ้ายิ่งตัดมันจะยิ่ง
แขกมาเราดีใจ
ทุเรียนหรือเปล่า
ได้แล้วครับได้แล้วค่ะ
เอาได้เหรอ
ได้แล้วค่ะ
ลากันเลยเนาะ
อ้าวเมื่อกี้คุยกันหนูบอกว่าอาจารย์ไม่ต้องส่งคืนนะฝากไว้บ้านอาจารย์เลยเอาไว้เลี้ยงคนไปทำบุญ
ก็รออยู่ว่าอะไรวะ
อันนี้อาจารย์นะครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ
ดีมากเลยอนุโมทนาขอบคุณมากเลยคุณแพรรี่อนุโมทนาขอบคุณทุกคนนะขอบคุณฟอร์ดด้วยนะอนุโมทนาด้วยนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่หมีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยเดินทางปลอดภัยทุกคนนะ
นึกว่าอาจารย์ใช่ไหม
ไปเลยอาจารย์ฝากด้วยค่ะเอาเลยไปเลยนั่งตรงนี้ไป
เอาเลยครับอาจารย์เอาเลยเอาเลยเอาเลยไปเลย
นั่งตรงนี้ไป
ไม่รักหน่อยเหรอ
นี่ต้องนั่งบอกคู่กันนะผมว่านะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะไว้แม่มาเยี่ยมหนูอีกนะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หัวกูตก
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยทุกท่านเลยค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับอาหาร